แล้วครับ ก็ดีขึ้นมีเลือดไหลไปหล่อเลี้ยงได้
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็สามารถรักษาขาของมิสเตอร์คิมไว้ได้นะครับ
ครับ
ส่วนอีกสามท่านที่ นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพัทยาเมโมเรียลนะครับก็มี
ครับ
เด็กนะครับเด็กชายชาวเกาหลีคนหนึ่งนะครับอายุแปดขวบก็ได้รับบาดเจ็บที่ ท่อนขาท่อนล่างนะครับ
ครับ
อาการปลอดภัยแล้วนะครับอีกท่านหนึ่งเป็นไกด์ชาวเกาหลีนะครับเป็นไกด์นำเที่ยวบาดเจ็บซี่โครงร้าวนะครับแล้วก็ ไกด์ชาวไทยนะครับบาดเจ็บซี่โครงด้านซี่ด้านซี่โครงเหมือนกันแต่ทุกท่านอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
ครับ สรุปว่าตอนนี้
ซึ่งทางคณะก็ได้ไปเยี่ยมดูอาการตลอดถึงได้ให้ทางเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
ครับ ครับ ตอนนี้สรุปว่า
ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรอันตรายนะครับ
นอนที่โรงพยาบาลสรุปว่าตอนนี้คือมีทั้งหมดห้าคนใช่ไหมครับท่าน
ครับยังมีมีอยู่ห้าห้าท่านครับส่วนสิบห้าท่านนั้นก็กลับบ้านไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็คือ
ครับ
ฟกช้ำเล็กน้อยแล้วก็เกิดอาการตกใจอยู่นะครับแต่วันนี้ก็ได้
ครับ
กลับบ้านนะครับกลับโรงแรมนะครับเข้าที่พักตามปกตินะครับ
ครับ ท่าน
ซึ่งสองท่านนั้นเป็นผู้ปกครองของเด็กหนูน้อยแปดขวบก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่นิ้วนะครับซึ่งก็เราก็ได้ไปเยี่ยมสอบถามรวมถึงมอบดอกไม้ให้กำลังใจนะครับ
ครับ ครับ ท่านนายกครับได้สอบถามไหมครับ หลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วสรุปว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนื่องมาจากสาเหตุอะไรครับท่านนายก
ก็เป็นอุบัติเหตุซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็กำลังสืบสวน ในท้ายเรือ
ครับ
นะครับขอเข็มทองอยู่ก็คือเรือที่ให้การว่าจอดเติมน้ำมันอยู่นะครับส่วน
อืมครับ
คนขับ อีกอีกลำหนึ่งซึ่งเป็นลำที่ชนเนี่ยนะครับเรือ น้องใหม่เนี่ยนะครับก็
ครับอืม
ยังติดตามจับกุมอยู่นะครับเพราะว่าหลบหนีไปเมื่อขณะเกิดเหตุนะครับ
ครับ
ซึ่งจากสภาพการเนี่ยนะครับก็คือ เรือ เรือที่จอดลอยอยู่เนี่ยนะครับก็ก็ไม่มีผู้โดยสารนะครับแล้วก็ไม่ได้
ครับ
อยู่ระหว่างการ ที่เคลื่อนตัวโดยใช้ความเร็วนะครับเท่าที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการสอบสวนคนในท้ายเรือคนขับนะครับ
ครับ ครับ
แต่คงต้องรอ ออกหมายเรียกนะครับคนขับเรือ ลำกอน้องใหม่ก่อนนะครับซึ่งก็เป็นเรือลำที่ได้รับความเสียหายทั้งหมดและเป็นเรือลำที่
ครับ แต่ตอน ที่มีผู้โดยสารอยู่
พุ่งชน พุ่งชนเรือเข็มทองนะครับ
ครับแต่ก่อนน้องใหม่นี่คือจะมีผู้โดยสารอยู่ใช่ไหมครับ
มีผู้โดยสารอยู่ ยี่สิบ คนตามที่ได้ได้ปรากฏตาม
ครับ
ข้อเท็จจริงนะครับก็คือบาดเจ็บห้าคนสิบห้าคนตอนนี้
ครับ
ก็คืออาการเล็กน้อยนะครับส่วนห้าคนที่บาดเจ็บเนี่ยก็พ้นขีดอันตราย
ครับ
ครับแต่ก็ยังอาการสาหัสอยู่ นะครับ
ท่านนายกครับ อุบัติเหตุในครั้งนี้ก็ชาวต่างชาติได้รับบาดเจ็บหลายคนเหมือนกัน แล้วก็ความเชื่อมั่นในการท่องเที่ยวมาใช้เรือบริการเรือสปีดโบ๊ทหรือว่า ตามเที่ยวเกาะแก่งต่างๆในพัทยาตรงนี้ทางนายกจะมีมาตรการอย่างไรบ้างในการคุมเข้มในเรื่องความปลอดภัยอะครับ
ส่วนมาตรการนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เราได้ทำเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ทางกรมเจ้าท่าเองตรวจสอบใบในท้ายเรือนะครับคนขับเรือเนี่ยจะต้องมีใบเหมือนใบขับขี่เรือนะครับเขาเรียกใบในท้ายเรือยนต์อย่างถูกต้องซึ่งทั้งสองลำนี้ก็พบว่าคนขับก็มีใบ
ครับ
ถูกต้องนะครับยังไม่หมดอายุแล้วก็ตัวของตัวถังเรือเครื่องเรือต่างๆก็มีการลงทะเบียนแล้วก็มีการทำประกันไว้นะครับแต่ส่วนความเชื่อมั่นผมคิดว่านักท่องเที่ยวทั่วไปก็จะเข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งถ้าหากเกิดทางบกเนี่ยก็จะดูเป็นเรื่องที่การใช้รถใช้ถนนเป็นปกติแต่ทีนี้ทางน้ำมองว่าถ้าหากเกิดแล้วเนี่ยการบาดเจ็บหรือในเรื่องของความ เรียกว่าความวิตกกังวลจะมากกว่านะครับแต่ในทางนี้เองนะครับเราเราได้มีการลงทะเบียนทั้งผู้ประกอบการเรือแล้วก็บริษัทนำเที่ยวเนี่ยก็เข้าใจเป็นอย่างดีก็กำชับนะครับว่าหนึ่งจะต้อง
ครับ ครับ
ไม่โหลดผู้โดยสารเกินจำนวนความจุของเรือนะครับสองก็คือต้องให้ลูกค้าลูกทัวร์ใส่เสื้อเสื้อชูชีพทุกคนนะครับสามก็คือให้นายท้ายเรือหรือคนขับเรือเนี่ยนะครับขับเรือด้วยความระมัดระวังมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับเมื่อเข้าอยู่ในเขตที่จะเข้าสู่ท่าจอดเรือเนี่ยก็จะต้องลดความเร็วลงนะครับตามที่ทางกรมเจ้าท่าทางกฎหมายกำหนดไว้นะครับแต่ในเหตุนี้นะครับก็คงรอทางเจ้าที่ตำรวจให้การ
ครับ ครับ
ในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนให้ได้ข้อเท็จจริงก่อนว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเพราะว่าดูจากความรุนแรงในการชนเนี่ยรู้สึกว่า
ครับ ครับ แรงนะครับ
ระดับความเร็วนะครับก็ก็ค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควรเพราะเนื่องจาก
ครับ
ขณะที่ชนเนี่ยนะครับตัวตัวถังเรือเนี่ยไม้เนี่ยฉีกขาดไปโดนขานักนักท่องเที่ยวทั้งสองคนที่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงนะครับ
ครับ ทางคนขับเรือยังไม่เข้ามอบตัวเลยเหรอครับท่านนายก
แต่ ได้ทางเจ้าที่ตำรวจสภ.พัทยาได้ออกหมายเรียกไปแล้วนะครับถ้าหากว่าในวันพรุ่งนี้ยังไม่มารายงานตัวหรือให้ปากคำนะครับก็จะต้องออกหมายจับไป
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าของเรือได้ทราบแล้วนะครับก็จะได้ติดตามในท้ายเรือหรือคนขับเนี่ยมามอบตัวต่อไป
ครับท่านนายกครับอย่างน้อยคือเมืองพัทยาก็เป็นเมืองที่ท่องเที่ยวทางน้ำความพร้อมของหน่วยกู้ภัยในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวหากประสบอุบัติเหตุทางน้ำตรงนี้ความพร้อมมีมากน้อยขนาดไหนครับท่าน
ครับขณะนี้เรามีทั้งหมดสี่สถานีนะครับก็คือที่สถานีพัทยาใต้สถานีจอมเทียนนะครับสถานีหาดวงอมาตย์แล้วก็สถานีหาด
ครับ
นาเกลือหรือกระทิงลายตอนเหนือนะครับแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่เกาะล้านนะครับซึ่งมีเจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์เรือทั้งเรือเร็วเจ็ตสกีนะครับรวมถึงเรือท้องแบนลำใหญ่นะครับเรือพยาบาลพร้อมอยู่ตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงเวลากลางวันที่นักท่องเที่ยวได้มาเล่นน้ำมาดำน้ำมาทำกิจกรรมทางการท่องเที่ยวนะครับก็ยังคงทำกันตลอดสามกะยี่สิบสี่
ครับ ครับ
ชั่วโมงนะครับแต่ก็เรียนว่าเมื่อเกิดเหตุขึ้นนะครับก็ จะมีเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยทางทะเลที่อยู่ที่สุดเข้าไปถึงที่เกิดเหตุก่อนนะครับแต่ในกรณีเมื่อวานนี้ก็คือเกิดบนเกาะนะครับระยะทางจากเกาะมาฝั่งเนี่ยก็อยู่ประมาณแปดกิโลเมตรครึ่ง
ครับ อืมแปดกิโลครับ
นะครับก็ใช้เวลา นำผู้บาดเจ็บนะครับมาถึงฝั่งแล้วก็ส่งโรงพยาบาลได้ในเวลาไม่เกิน เอ่อเรียกว่าไม่เกินหนึ่งชั่วโมงที่ทำให้สามารถจะห้ามเลือดแล้วก็รักษาชีวิตไว้ได้นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวส่วนกรณีในเรื่องของการบาดเจ็บเล็กน้อยหรือการที่มีหินบาดปะการังหรือว่าหอยบาดอะไรต่างๆก็มีหน่วยปฐมพยาบาลอยู่ทั้งบนเกาะและบนฝั่งครับเพราะฉะนั้นก็เรียนว่าความพร้อมเนี่ยเรามีเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับแต่
ครับ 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 ครับ
เมื่อเกิดเหตุในลักษณะที่รุนแรงนะครับมีผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับเราก็ได้การสนับสนุนจากมูลนิธินะครับกู้ภัยสว่างบริบูรณ์นะครับแล้วก็ทางเจ้าท่าก็เข้ามาช่วยกันนะครับก็ทำให้กรณีนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือได้ทุกคนแล้วก็สามารถที่จะ
ครับ ครับ
ดูแลผู้บาดเจ็บสาหัสได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับ
ครับ สำหรับกรณีเมื่อวานถือว่าความพร้อมของเจ้าหน้าที่ในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวหากเกิดอุบัติเหตุทางน้ำถือว่าเมื่อวานเกือบว่าให้คะแนนคือเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้หรือเปล่าครับเนี่ย
ความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในส่วนของกรณีที่เกิดในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับก็ต้องอยู่ที่ระยะทางพิกัดของการเกิดนะครับซึ่งเราเองไม่อยากให้มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นนะครับเมื่อวานนี้ทาง
ครับ ครับ
กงสุลแห่งสถานทูตเกาหลีนะครับก็ได้มาเยี่ยมผู้บาดเจ็บนะครับก็ได้รับฟังข้อมูลจากพนักงานสอบสวนแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับก็ได้รับข้อมูลแล้วก็แจ้งกลับไปทางเอกอัครราชทูตนะครับรวมถึงเมื่อ
ครับ
นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีได้ ได้รับความ ได้รับการดูแลแล้วก็พ้นขีดอันตรายเขาก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นนะครับแต่ก็ขอฝากกำชับในเรื่องของการที่จะให้ดูในเรื่องของตัวของนายท้ายเรือมากกว่าคือคนขับนะครับว่าก็ขอให้กวดขันทั้งในเรื่องของการต่อใบอนุญาตนะครับรวมถึงในเรื่องของการที่
ครับ ถ้า ครับ ครับ
รณรงค์ให้เจ้าของเรือเนี่ยนะครับเข้มงวดในการที่จะอบรมหรือว่าในเรื่องของการกำชับให้กับคนขับเรือโดยเฉพาะยิ่งฤดูการท่องเที่ยวเนี่ยให้มีความระมัดระวังมากขึ้นครับ
ครับ อีกเรื่องนะครับท่านในส่วนของในเรื่องของทางเรือเจ็ตสกีก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีปัญหาบ่อยในพื้นที่ของพัทยาคือนักท่องเที่ยวถูกเอารัดเอาเปรียบบางครั้งคือไปชนมานิดหน่อยแต่ว่าถูกผู้ประกอบการมีการเรียกราคาที่แพงสูงกว่าที่ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนนี้
ตอนนี้เป็นปัญหาซึ่งเราได้รับการ แจ้งจากนักท่องเที่ยวนะครับรวมถึงสถานทูตเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกความค่าเสียหายทางละเมิดทางแพ่งนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งก็ปัจจุบันก็ได้มีการดำเนินการโดยใช้ระบบลงทะเบียนและทำประกันภัย
ครับ
กับกับตัวเรือนะครับซึ่งถ้าหากเกิดเหตุ เฉี่ยวชนนะครับหรือขณะที่เช่าไปเนี่ยก็จะเข้าสู่ระบบประกันเหมือนกับทางรถยนต์
ครับ
นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยได้เตรียมการไปแล้วนะครับทั้งในส่วนของเรือเจ็ตสกี สี่ร้อยแปดสิบ ลำ
ครับ
นะครับส่วนที่ยังไม่มาลงทะเบียนนะครับเราก็กำลังพิจารณาอยู่ว่ายังสามารถที่จะผ่อนผันให้ได้ขนาดไหนนะครับแต่ในเรื่องของการควบคุมดูแลเนี่ยนะครับก็ ต้องเรียกว่าสามารถที่จะแยก
ครับ
แยกระหว่างผู้เสียหายกับ ผู้เช่านะครับผู้เสียหายแต่ก็คือเจ้าของเรือกับผู้เช่าคือนักท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
แยกกรณีออกจากกันแล้วเพราะกรณีอย่างนี้เนี่ยเป็นกรณีถ้าหากว่าไม่เกิดการเฉี่ยวชนจนได้รับบาดเจ็บอันตรายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเรียกค่าเสียหายทางแพ่งกับตัวเรืออย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อระบบประกันภัยเริ่มต้นเนี่ยก็จะทำให้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยหมดไป
ครับ อ่าครับ ครับ
นะครับซึ่งขณะนี้ได้เริ่มแล้วครับได้รายงานไปยังท่านรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทาง
ครับ
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทางกระทรวงแล้วด้วยครับ
ครับ ท่านครับต้องมีการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวเข้าใจถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไหมครับ เพื่อลดว่ามาพัทยาแล้วไม่ปลอดภัยในเรื่องของสปีดโบ๊ทตรงนี้เราต้องประชาสัมพันธ์ใหม่ไหมครับ
เรื่องนี้เองนะครับที่ได้เป็นข่าวทางสื่อสารมวลชนเนี่ยนะครับก็เป็นการนำเสนอว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับแต่ยังไงก็ดีก็ทางเมืองพัทยาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจร่วมกับทางเจ้าท่าแล้วก็ทางจังหวัดนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือได้ประสานไปถึงเจ้าของเรือรวมถึงบริษัทนำเที่ยวทัวร์ต่างๆนะครับว่าให้ช่วยให้ย้ำให้ความมั่นใจนะครับซึ่งในแต่ละวันเนี่ยจะมีเรือ
ครับ
เร็วที่มารับนักท่องเที่ยวในหลากหลายรูปแบบคือหนึ่งเป็นพาไปดำน้ำสองนะครับพาข้ามไปว่ายน้ำณเกาะแก่งต่างๆสามก็คือขึ้นไปเล่นเรือลากร่มซึ่งอยู่กลางอ่าวพัทยานะครับเพราะนั้นก็จะมีกิจกรรมของการใช้เรือค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับอย่างไรก็ดีเหตุที่เกิดขึ้นก็ว่าเป็นการ
ครับ ครับ
ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกส่วนนะครับได้เข้มงวดโดยเฉพาะนายท้ายเรือยนต์คือคนขับเรือนั่นเองนะครับก็ต้องช่วยกัน
ครับ ครับ
เรียกว่าระมัดระวังให้มากขึ้นต่อไป
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณครับท่านนายกครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับคุณอิทธิพลคุณปลื้มนะครับนายกเทศมนตรีเมืองพัทยานะครับก็สอบถามกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างรวมไปถึงหน่วยงานที่เข้าไปดูแลมีใครบ้างนะครับตอนนี้สาเหตุที่แท้จริงต้องรอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับว่าเกิดจากอะไรกันแน่แต่ที่แน่ๆนะครับว่าคาดการณ์นะครับการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับทางนายกบอกเลยนะครับว่าเรือเข็มทองน่าจะจอดไว้นะครับแล้วก็มีเรือก่อนน้องใหม่เป็นเรือที่บรรทุกผู้โดยสารมาแล้วก็พุ่งชนนะครับ
ครับ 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 พุ่งเข้าชน
ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บหลายรายเลยทีเดียวนะครับมีนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายคนนะครับที่
ครับ ครับ
ได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้นะครับห่างจากเกาะตาแหวน
หลายกิโลเมตรนั่น
เกาะตาแหวนก็คือบริเวณเกาะล้านประมาณแปดกิโลครึ่ง
บริเวณเกาะล้านแปด ครับ
นะครับนายกยืนยันนะครับประมาณแปดกิโลครึ่งนะครับ
ครับก็เมืองพัทยาก็จะเตรียมความพร้อมในการดูแลนักท่องเที่ยวนะไม่ว่าหน่วยกู้ภัยต่างๆเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะอำนวยความสะดวกกับนักท่องเที่ยวรวมถึงทางเทศบาลเองก็จะพร้อมดูแล
ครับ
คืออย่างน้อยก็ภาพพจน์ของการท่องเที่ยว
ครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้ทางเมืองพัทยาบอกว่าสามารถชี้แจงได้แล้วก็ทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวนะครับ ช่วงนี้พักสักครู่ครับช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายประเด็นครับ